สวัสดีค่ะ ช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ค่ะ เพื่อนๆ วันนี้คุณแม่จะมาผัดข้าวผัดนะคะ ตอนเย็นจะผัดข้าวผัดให้เด็กๆกินนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ อ้วน <laughs> ไอหมาอ้วน มันอ้วนจริงๆ ไปหาแดกไป หาแดก ผัดข้าวผัด ให้หลานๆ ใส่กระเทียมลงไปค่ะเพื่อนๆ น้องแดก ไอ้แก้วไอ้แก้วมันเล่นเกมบนเหมือนน้องแดกด้วยอ่ะ ก็มันพูดอยู่นะเพื่อนเพื่อนมอบมอบมอบมึงจะบ้า โอ้ยตายแล้ว ยันหลานนะเรายันหลาน ใส่ไข่ลงไปค่ะ เออคอยสอนหลานบ้างเราอ่ะ หลานแล้วนอมแนมหนูหนู
ไอ้ไอ้คนที่มันโทรมาไม่ได้ติดต่อมาอีกว่า
ดู ไม่ไม่
ต้องไปยุ่งหรอก
ก็ไม่หรอก
แม่งโม้มีเรื่องอะไรดูวันหนึ่งบอกว่าดู
เบาๆ
YouTube ป่ะ ใช่ไหนโอ้
อืม
อันนี้
ฟังสิ เออ เล่นสนุกอ่ะ เออสอนหลานอีกเอ้า
อ่อนว่ะ อ่อนเลยอ่ะ อ่อนหน่อยอ่ะ
ใส่มะเขือเทศ
เฮ้ยเรา
<laughs>
ไม่ออกห้องเลยนะ
ไม่ออกห้องเลยหลานเธอ
เออ
อู้น่ากินมากๆเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ได้กินสามคน ปรุงรส ใส่ชูรสค่ะ ใส่รสดี
ตังค์เกาะกินแล้ว อะไรภาษีวะ
ผัด ป้าป้าผัดข้าวผัดให้หลาน
อ๋อ
น้องแก้มบอกกินข้าวผัด
ใส่กุ้งเลยเหรอ
ไม่ไม่คือไอ้นี่ค่ะ มะเขือเทศค่ะโอ้ยน่ากินมากๆหอมแล้วสิเดี๋ยวเตรียมตัวมารอเลยเอาจานมารอค่ะ คนละหนึ่งจานค่ะ เอาจานมาช้อนเลยค่ะ เสร็จแล้ว อืมอร่อย ใส่ซีอิ๊วขาวหน่อย อืมอืม นะแบบเออเดี๋ยวไปกินกัน
อ้าวทำไมมันไม่เหมือนที่ทำ
เดี๋ยวน้องเกดไปนั่งโต๊ะนะคะ
ทำไมเหมือนไม่เหมือนที่ทำเมื่อคืนอ่ะ
นี่เหมือนสิคะ หอมด้วย ข้าวข้าวไม่แฉะด้วยค่ะ เสร็จแล้วอ่ะน้องแก้มเตรียมชามมา น้องแก้มชามน้องแก้มอยู่ไหน อ้าวโอเค
พอละ
อ้าวไปน้องแก้มจานมา
กินแป๊บเดียวเดียวเดียว
เพื่อนๆสุกแล้วค่ะ
นี่จ้ะ
ไปตั้งเลย อ่าน้องเกดน้องเทีย อืมน่ากินจังเลย
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรสีแดงอ่ะ
อ๋อมะเขือเทศค่ะไปเลยค่ะ
ให้แค่นิดเดียวเอง
โอ้ยให้แค่นิดเดียวดูสิลูกเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนะคะอุ้ยเดี๋ยวไปกินด้วยกันค่ะยังไม่จบ พูดพูดหัวข้อค่ะทีเนี้ย มาค่ะเพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะวันนี้คุณแม่ทำข้าวผัดค่ะแล้วล่ะสวัสดียังสวยๆค่ะเออเก่ง มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อืม วันนี้หลานๆบอกจะกินข้าวผัดค่ะ อืมมีข้าวโพดด้วย มีส้มด้วย ส้มของคุณแม่ ผักไม่กินก็เขี่ยออกนะคะเอาเขี่ยออกมาผักของเรา ผักคะน้าคุณแม่ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ เออเขี่ยไปแล้ว น้องแจ็คเดิน อืมเดี๋ยวเอาได้
หาหนูแบบ
ไม่ไปหรอก
พาปังไปเดินเล่น
อืมอร่อยค่ะเพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ข้าวผัดค่ะ อาแจ็คไปไหนคะ
เอาบันได
ฮะ ทำอะไรอะหนู อ๋อระวังมันจะหล่นมาหมดเลยนะทำดีๆ เอาไปลูก อืมเอาให้เพื่อนเขย่าเขย่าข้าวออกไปให้มากินผัก อืมเอาข้าวย่างนี่ออก เอาเลย เดี๋ยวย่าอิ่มแล้วค่ะ
มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สด
อะไรนะ
ไลฟ์สด
อ่าแล้วยังไม่เก็บ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพิน แฟมิลี่ด้วยนะคะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะน้องแก้มบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอืม <laughs>